ให้เกสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับผม Toon เกมไม่ดา ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย วันนี้อยู่กับผม Toon เกมมิ่งนะครับผม ใน Roblox ตอนนี้เล่นเกมแบบเกมฆ่าคนอะดูดิ ให้เก แบบนี้ แล้วผมก็จะขึ้นฟ้าไปอย่างอิสระมันจะได้ไม่ต้องกา โอ้ เนี่ย คุณเก่งเลย ตุ๊บหัวแม่ง แล้วผมอ่ะ มันหายไปไหน วิ่งวิ่งวิ่ง Come on จวด เราอยากฆ่าตัวตายเราก็ฆ่าได้อยากฆ่า ไง ไปดู เห็นจรวดไหม ขาเนี่ยจรวดอะเห็นไหม เอาให้เราไปเหยียบสีแดงเนี่ย โดดกระจุย ถ้าเกิดเรากดนี่มันก็จะปัง แล้วเราก็จะไปเหยียบอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจ แล้วเราก็จะตายห่าเพราะความโง่ของเราเอง ตายแน่นอนที่ผม โด มาช้าๆ ไม่ได้กดโหดหรือท่านผู้ชม โหดยังไง มันสามารถที่จะกดค้างได้แล้วเราก็จะไปไล่ฟันคน เฮ้ โอ้ผมอยู่ไหน อามอสถามอยู่ไหน เอ๊ะมันหยุดมันหยุด พี่ตอบพี่ พี่ ตอบพี่ เนี่ยเขาใช้ใบเลื่อยก็ไม่รู้นะ คนบางคนก็ตายคนบางคนก็ไม่ตาย ผมเอาอาวุธแล้วเอาอาวุธอีกทำไมผมไม่ได้อะฮะ บอกกูดิ โยกไปนอกโลก วิ่ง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  วิ่ง นี่ท่านผู้ชม รออาวุธนานแล้วนะ ผมว่าเราผมจะได้ฆ่าคนมั่งอ่ะ สีแดงนี่คืออะไร ผมรู้ มันคือระเบิดไม่เชื่อดู เออดีเก็บค้าง ก่อนผมจะได้ไปเรื่อยนะเอ้ยมันหยุด ฟันแม่งเลย ฮ่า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  สีแดงนี่คืออะไรระเบิด ใครจะเหยียบก็ไม่ได้นะเพราะมันจะระเบิด เหยียบกูซะ เห็นไหม ตายเลย ไล่อีกเถิด No! นี่แกต้องโดนสิ่งนี้ ไลท์อินเคิร์ด คุ้ม พลังโนติ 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 คุ้ม อุ้ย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 อะไรอะพลังโนติ ปากกา ยังไม่ตาย ไลท์อินเคิร์ด คุกเก่ง พูดยังว่าท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้ ไลท์อินเคิร์ด ฮ่อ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  กูฆ่ามึงเรื่องอ่ะ ปกง ขี้พิฆาต ขี้พิฆาตด่า ผมควรเรียกว่าขี้พิฆาตดีป่ะเนี่ย ยังกับตัวตุ่นพิฆาต โอ้โห ใจหาบอมตัวที่ผมพูดเมื่อกี้เลย อะไรว่าแบบเข้าเข้าดับดับ เขายัง เอาละ ปุ๊บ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  ฆ่าพวกแม่งให้หมดเลย อ่ะฆ่าต่อ ปะกุ้ง กูฟังมึงกูฟังมึงฮ่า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  เฮ้ยสีฟ้า ตะกี้ไฟนี่ไงบ้า บ้านะบ้า แต่ของผม สังกัดแรมอยู่ ตบมึงเลย กูจะตบมึงกูมึงเริ่มเกิดเลย ไลท์อิงคด เป็นไงดีนะกูไม่เหยียบ มึงมานี่เลยเด็กเวน ไลท์อิงเขือ ฮ่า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  กาก เจ้าสีน้ำไม่สามารถทำอะไรกูได้ เฮ้ยหยุดหยุดพลิกดอกโอ้ ถ่ายคลิปอยู่
ช่วยล้างหน่อยดิ
ถ่ายคลิปอยู่
ช่วยไม่ได้เหรอ
ถ่ายเสร็จเดี๋ยวไปช่วย นานอะ
ขอ แม่
ถ่ายคลิปอยู่จริงหนูลง YouTube ไม่รอด ต้องเอาไปเรื่อยมั่งดีฝ่า การใช้งานให้เรากดไปที่ตรงนี้ ไอ้แบบก็โง่อ่ะ ประตูไหนดี สีส้มไหมสีส้ม สีส้มมันอยู่ทางไหนสีส้มสีส้ม ใช่ทำทะเลไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ไงกับต้นไม้ธรรมดา กินไม่ได้หรอก เขาได้เพื่อน กินกาอากา นั่นคือเราลองไม้กบธรรมดา ด่านธรรมดา นี่ไง อันนี้ไง ไม้ครับไม้ครับ ตึ้งตึ้งตึ้ง ไลท์อิงโค้ด หันท่อ ขามากอ่ะ งั้นเกิดผมไปตัดไม้อ่ะเนี่ยตัดไม้ ตัดต้นไม้ต้นไม้อยู่ใกล้ เอ้ย ด่าด่า ทำไรวะ ตัดต้นไม้มาโธ่ เด็กไม่ดี ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ สบายใจจังเลย เล่นผิดวะเนี่ย ไม่ครับ เรียกอะไรฆ่าแม่งทุกคนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ไล่อิงเคิร์ดกูไม่โดนหรอก ว่าเด็กกากฆ่ากูไม่ได้ แหวะ ฮ่าฮ่า อย่า ตัดดีกว่า เมื่อกี้ไปช่วยพี่ขุดนี่มาพยายาม ไปขุดนานมาก ขุดจะมืดเลย นี่แน่ ฟ้าผู้หญิงไม่ใหญ่ดี ทำกูได้เหรอ ตามกูได้ย่า ตูดแตกเลย ฆ่ามึง มึงจะไป ฆ่ามึงกูจะตบหน้ามึง ตบหน้ามึงจะตบหน้ามึงตบหน้ามึงย่า ปล่อยมันทิ้งไว้แน่ แต่ว่า ฮ่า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  ตบครั้งเดียวตายห่าเลย อีกยิงด้า โหดชิบหาย แต่ตบแม่งไม่ได้เลย โอ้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  ตบ โอ้โหโอ้โหโอ้ฮ่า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 กลัวซะจงกลัว ฮ่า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 จงกลัว โอ้โอ้โอ้ มาเชื่อมกูคือแดงเลย ลืมไปต้องเป็นสีแดง มันคือบ้า อะไรวะ ไม่ ตาย ฆ่ามึงเด็กเวร ใช่ไหม ตบหน้ามันด้วยค้อนเฟสเนี่ย นี่จ้า เจ้าอย่า ตบยังไม่โดนเลยโห เจ้า ต้องตายหาด้วยกับมือของข้า มึงด้วย <laughs> ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มจริงๆนะนี่แน่ นี่อ่ะฟาดตูด ฟาดตูด ฟาดตูด ข่าวไม่ได้ว่าวันระเบิดที่ตัวแม่งอะ What the fuck โอ้ เฮ้ย เฮ้ยจ้า โอ้ ตาย ทำไมตอนแรกมันไม่ระเบิดวะพอผมไปเหยียบมันก็ระเบิด ฆ่ามัน ฆ่ามึงด้วยก็ตามที่มึงฆ่ากูไปตอนนั้นน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 โอ้ ช่วยกูอีก ตายพร้อมกัน มาคู่ ตาย หวัดดีเพื่อน ฝันแม่งเลยฮ่า เกมค้าง เกมค้างเมื่อกี้ก็เลยต้องทำให้ มึง กูฝากช่วยมึงเมื่อตอนนั้นนี่ไง ใครมันวางระเบิดวะฮะ ตบหน้าแม่งสักทีไหม เมื่อ <laughs> ขึ้นมาเป็นกระบอกฟ้า จังกาก ไม่ใช่เขานะ ผมเนี่ยแหละ ยังกาก ฆ่ามึง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฆ่ามึง ย่า ย่า เสียงการทำงานยังอยู่ ตูม พลังโกโก้คัน พลังโกโก้ พลัง โกโก้ คัน พลังโกโก้คัน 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 What the fuck? ตูม ทำไมผมเก่งจังวะ กดคลิกตายห่า ฉันโหด ตูม ถลายไปแบบขี้ ตูม ก็ตูมกูคัน เลยตบตูดคนบอกตบตูดคนได้ก็บอกตูมกูคันแล้วเขาก็จะตายทันที <laughs> พลังโกโก้คัน ฮ่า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 แค่นี้ก็จบ ขอจบคลิปก่อน บ๊ายบาย